ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน มื้อนี้ก็พบกับตุชิตอีกแล้วกับทีมงานขายดีขายดีขี้แกบเนาะ แต่ว่าตุชิตมาผู้เดียวเนาะมื้อนี้ ทีมงานบ่ได้มานำเนาะอ่าเป็นคาสีเขาเนาะ เพราะว่าตัวยุงตัวใต้ตัวพ่วงเนาะ เพิ่นก็ได้อยู่สีเขาก็เลยตุชิตมี โอกาสมีเวลามื้อนี้เนาะก็ได้ออกมาในเฮ็ดในสิ่งที่มักผู้เดียวเนาะมื้อนี้ก็ อ่า มี เอฟ ซี เนาะคอมเมนต์มาหลายแล้วก็ได้ส่งมาบอกนำเนาะว่า อ่าเห็นชุดก่อนเนาะอ่า ตุชิตก็ได้มาช่วงพายุเข้าบ้านน้องแต่เนาะ เอฟ ซี ก็เลยส่งมาบอกว่า มีเวลาให้ไปเยี่ยมน้องแต่ในเด้อว่า อ่าไปอัปเดตเบิ่งแน่ว่าเพิ่นอยู่ในไหนเนาะ เอฟ ซี ตุชิตเนาะ อ่ากะมื้อนี้ก็ได้มาเฮ็ดตามที่ เอฟ ซี บอกเลยเด้อทุกคนเลย อ่าเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกันเนาะว่าน้องเฮ็ดหยังอยู่เห็นเพิ่นนั่งอยู่บ่แม่นนั่งพากันนั่งกินข้าวก็จังเนาะก็ตุชิตก็ได้ซื้ออ่าน้ำแล้วก็ ซื้อมีมาฝากเพิ่นเนาะทุกคนเลย อ่าเล็กๆน้อยๆเนาะ เพราะว่าช่องตุชิตก็ยังบ่มีรายได้หลายแต่ว่าก็พอมีเงินเป็นของตัวเองเนาะก็ได้ยกเป็นของตัวเองเนี่ยมาเฮ็ดก็ เฮ็ดไปนำเนาะก็หวังก็หวังจากได้ยอดวิวอะไรทุกคนเพื่อมีรายได้ มีรายได้หลายก็ได้อยากไป มีเงินใส่น้ำมันรถก็ได้ไปซอยบอลไกลๆเนาะบอลที่คนที่ยากไร้บอลที่ไกลๆ อ่าก็ ขอบใจเนาะพ่อพี่น้องทุกคนเด้อที่ติดตามเนาะรับชมแล้วก็ กดไลค์คอมเมนต์ให้ตุชิตตลอดเนาะเป็นกำลังใจให้ตลอดเนาะ ก็เพื่อบ่ให้เป็นการเสียนาฬิกาเนาะ หรือว่าเสียเวลากะเดี๋ยวเราเข้าไปหาน้องเลยเนาะว่าน้องเฮ็ดหยังอยู่เนาะทุกคนเลยไป สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะใน อ่า สองพันกว่าคนเนาะ ที่ติดตามตุชิตอยู่กะ อ่าน้องเพิ่นก็อยู่เฮือนอยู่เนาะทุกคนเลย อ่า เห็นเพิ่นอยู่เฮือนอยู่เนาะ พากันกินอยู่เนาะ อ่าเดี๋ยวสิพาเข้าไป ถามไทยเบิ่งเนาะว่า พากันเฮ็ดหยังอยู่กินข้าวกินน้ำได้บ่เนาะ อยู่กับไผเนาะอ่า ก็ ไผที่ติดตามตุชิตก็อาจจะอ่าเคยเห็นเนาะค่ะ ได้มาแล้วเนาะครั้งหนึ่งเนาะตุชิตเนาะ อ่าก่อนนั้นก็ได้ซื้อขนมมาฝากน้องๆเพิ่นเนาะ ที่ว่าพายุเข้า ก็สังกะสีเฮือนเพิ่นเนาะ ก็ไปเบิดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า ก็มื้อนี้ก็ได้ ซื้อน้ำส้มเนาะทุกคน มาตอนมาฝากน้องเพิ่น อ่า พากันอยู่นั่นแหละเด้เนาะ แล้วเลยเนาะทุกคนมาเบิ่งวันนี้ก็เฮือน ก็จะแล้วแหละอ่ะ อ่า สบายดีอีหล่ะ อ่า ใกล้สิแล้วแหละเนาะเฮือนบัดนี้เนาะ อืมพากันอยู่ไสอีหล่ะพากันเฮ็ดหยังอยู่อันนี้ฮะ อืมกินบ่อยชื่อเนี่ยมาฝากเนี่ย
น้อยขอบใจเด้อ
อืมปั่นกันกินเด้อ
ดู
มีนะเอาไว้ลวกกินกินข้าวกินข้าวแล้วบ่พักกันกินข้าวแล้วบ่หึ
ยังแต่ของแพน
ฮะ
ยังเหลือแต่ของแพน
ยังข้าวเพลนบ่อยากกะแกะกินเอาแกะพากันแกะกินแกะให้น้องน้ำอืม
แก้ให้เรานี่ก็ได้กินละ
กินรสแกะกินรสอ้ายกับเอื้อยไปใช้
เปิดนอนเข้าเมื่อยเพิ่นหากันมาเฮ็ดเพิ่นหากันมาเฮ็ดเฮ็ด ไปหาเฮ็ด
อืมเพิ่นหากันมาแต่หาเฮ็ดบ่แกะให้น้องเสียบให้น้องก่อนอ่ะอืม
เลย เจ็บมากบ่บ่บ่พอเลยสี่พอดี
เสียบเข้าเบิ่งมันแหลมนะเออ
อ้าวอุ้ย
เจ้าบ่กินบ่สัก
บอก
ฮะ
บอกถึงว่าให้น้องได้กิน
อ่าจงไว้ให้น้องกินเอามัดไว้บัดนี้มัดไว้มัดไว้กินกินเท่าละน้อยอ่ากินเท่าละปองอ่าแซ่บบ่ฮะอ่าแซ่บอ่าจื้ออยู่บ่นี่จื้ออยู่บ่
จื้อ
บ่จื้อ
เลย
มาหลายคนผมบ่จื้อเนาะมาตอนนั้นเด้ตอนว่าลมพายุเข้าเฮือนเจ้านั่งอยู่หั่นน่ะเด้
เลย
นั่งอยู่ตูบมาเด้
เลย
จื้อแล้วบ่บัดนี้
จื้อแล้ว
อ่าคนบักกะลอหนึ่งได้บ่จื้ออันนี้อืมแซ่บบ่อีหล่ะแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่เว้าดูฮะฮะค่อยๆกินเว้าได้แล้วบ่นี่
เพิ่นเว้าได้ได้แล้ว
อืม
คันคันคนบ่ฮู้เพิ่นก็บ่ปาก
อันเบิ่งเบิ่งแล้วบ่เห็นอีหล่าสิแล้วแล้วบ่นี่ฮะเบิ่งพาเข้าไปเบิ่งดูข้าวเพลยังบ่ได้กินบ่
ยัง
สิพากันกินหยังซั่นยังบ่ฮู้อืมอ่าน้องทุกคนอ่าตามอ่าคำเรียกร้องของ เอฟ ซี หรือว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เพิ่นว่าให้พามาหาน้องแต่แน่ว่ะอ่าให้พามาเลยเด้อพามาลิ้นน้ำแล้วอ่ามื้อนี้ก็ว่างเนาะคนก็บ่ว่างก็สละเวลามาแหละห้องไผตัวนี้ห้องไผ
ของเราเองนั่นแหละ
ห้องเจ้าบ่ตัวนี้
ดู
อ่าห้องนั่นเด้ห้องห้องอ้ายกับเอื้อย
ดู
อ่าอ่างานงามแท้อันนี้อ่าขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเด้อขอบขอบใจแทนน้องๆเนาะดีใจแทนน้องๆอ่ามีเฮือนอยู่เฮือนงามเนาะอ่า
มาไพ่หมู
ฮั่น
มาไพ่
มากับเขานี่เด้เขาเวียงนี่เด้เพิ่นบ่ได้มาหาเจ้าบ่ นี่เพิ่นมาก่อนเลย
เจ๊คือว่า
อ่า กระแจบ่ถึกบ่
เออ
อ่า
ใครบอก ไม่ทาง ก็ใครรู้
เนาะหามาชุดก่อนนั่นทุกคนได้ หามาชุดก่อนนั่นเฮือนไปเบิดหลังคานี่ ลมมาเนาะทุกคนเลย ไปเบิดเลยลมกันได้ ลมเฮ็ดนะหลังคานะ อ่า น้องเพิ่นว่าเพิ่นจะไขห้องให้เบิ่งเนาะเพิ่นสิพาเบิ่งเฮือนเบิ่งหยัง อ่าก็ยังบ่แล้วคักปานใดดอกทุกคนเลยนี่ ยังปูกระบงกระเบื้องยังปูอันนี้บ่แล้วเนาะ กะโลวันซะ อ่ายังบ่แล้ว อันใด ยังบ่สมบูรณ์ ปานใดเนาะก็สิประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะทุกคนเลย แปดสิบหรือว่า เจ็ดสิบนี่แหละเนาะ อืม แซ่บบ่ ข่อยมามื้อนั้นบ่เห็นเจ้าชื่อหยังเจ้าน่ะ ฮะ
ติ๊ก
น้องติ๊กอืมเอื้อยเจ้าแหละน้องแตนอะเนาะ อืมอันนี้เด้นี่เด้
มันมุดไปเลย
น้องมิก น้องมิกน้องติ๊กน้องแต่เนาะ ขายได้บ่อยแหละขายบ่ได้ก็บ่เป็นหยังบ่ขายก็ได้
ตอนนี้อยู่ของเจ้าเจ้ามาอยู่บ่
ดีดีใจบ่มื้อนี้มาหาดีใจบ่ ฮะ
ตอนไปอยู่เขาจะมาอยู่
ก็มาแต่โตบ่อยู่เนาะ
เขาอยู่แหละ
อยู่ได้บ่ได้เห็นเห็นแต่เอื้อยโต
อยู่ลงบอกลา
เออ
เขาเขาเอาไปอยู่ลงบอกตาอยู่
จะอยู่ไส เออบ่ต้าพาจะไปลินพุ่น
เออ ถ้าชีวิตอยู่พูดไปเอาไปเอาไม่
บ่ อืมอ้ายเห็นแต่น้องแต่นี่แหล้ว
น้ำตุ๊ก
อ่า น้องตุ๊กบ่เอาน้องตุ๊กเนาะ น้องตุ๊กนี่นะน้อง
ติ๊ก
น้องติ๊ก
น้องมิ
อืมเอื้อยนะน้องแต่บ่
โดย
เอาให้ได้ชื่ออย่าคือกันนะกันดนๆมาเท่านึงก็ลง อ่า
น้องผู้หนึ่งได้จ้ะ ผู้หนึ่งแต่ว่ามาเราเมื่อนะ
พอยุ่งนะบ่
โดย
เพิ่นเพิ่นคาเวียกเพิ่นบ่ได้มาซ้ำอ่ายังจื้ออยู่เนาะเพิ่นเพิ่นคาเวียกอีหล่าเอ้ยเพิ่นเพิ่นเฮ็ดหัวหน้าเพิ่นเพิ่นน่ะบ่ได้มา
เถียงหน้าไปบ่
ฮะ
เถียงหน้าจะไปไปบ่
บ่วานชื่นนี่ลมแฮงบ่
ไปเมืองแล้ว ไป
บ่ได้วานชื่นนี่อันฝนตกอีกวานชื่นนี่นะ
ต้อง
บ่ได้ตกบ่ทางพี่โอ้อยู่บ้านบ้าวรถ เฮือนนี่ไปเบิดหลังคานี่แบบเดียวกับหลังคาเฮือนเจ้าเลย อ่า
หลังคาเปล่าไปค่ะ
บ่เบิ่งเดี๋ยวสิพาอัน พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง
ปลอดภัยเนาะหลังคาเปล่า
ข้างๆเฮือนก่อน อ่า เนาะทุกคนกะประมาณนี้แวะเวียนมา ให้กำลังใจมาหยอกน้องๆเพิ่นเนาะ ชื่อแนวมาฝากมาต้อน อ่าสี กะบ่จื้อเนาะว่าตอนมาตอนนั้นน่ะทาสีแล้วหรือบ่เนาะ ก็บ่อยากจื้อปานใด
ตอนนั้น
อ่ายังบ่ได้ทาเนาะน้องเพิ่นว่ายังบ่ได้ทาตอนนั้นเนาะอ่า
ตอนหลังคาไปนะยังบ่ได้ทา
ฮะ
ตอนหลังคาไปยังบ่ได้ทา
ตอนนั้นตอนตอนบ่าวมามื้อนั้นยังบ่ได้ทาบ่
แต่ถึงแล้วแต่หลังคาไปหุ้น
อ่าแต่หลังคาไปตอนนั้นยังบ่ได้ทาบ่สีนี่
ตอนนั้น
อ่า
บัดนี้มา ทา หลัง
อ่าเกือบกับบ่พากันใส่ยังคือพากันเกือก อันนี้เบิดอันนี้พุ่น อ่า สีท่าช้างเด้ออันนี้บ่แม่นสร้างทาสีอันนี้นะ สีท่าช้างเบิดเลยแบบนี้ปะ
คือคือพี่ไอ้แล้ว
ยังกินอีกบ่น่ะปะ กินกินเอามามื้อหน้าสิซื้อมาฝากอีกเด้อแซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ
อ่า
ถ้าจะกินลาย
อยากกินลายสิซื้อมาซองเด้อบัดนี้ ซื้อมาหลายอยู่ไปแว่ให้น้องอ้อมน้องอ้ำน้ำแบ่งกันคนละน้อย
เอาเอาแหละแต่งแต่งได้กินลายเขาเจ็บหัว
เจ็บหัวอยากกินหลายเอากินซะ ไปเบิ่ง
พอแล้วสองสองกล่องจงไว้ให้เก๋
ไปเบิ่งไปเบิ่งภาคนั้นก่อน อ่า เนาะทุกคนเอ้ย อ่าต่อ สวนกับสวนมันเนาะทุกคน งามขนาดเย็นลมพัดเนาะ ลมพัดเย็นอยู่แต่ว่าคันพายุมานี่อันตรายเนาะทุกคนเนาะบอกว่า บ่มีอีหยังบังเลยเนาะทุกคนคือมาสุดก่อนนะแม่น อ่าคันมาแห้งอีกอะ มันมุนอุ้ยปุ้ยแล้วเนาะ อ่า มีมีมีผู้ใหญ่เพิ่นว่าส่งมาหานะบ่าวว่ามาลิ่นน้ำเขาน้องอ่าน้องติ๊กน้องแตแน่ว่ะ อ่า
เจ้าก็มาเด้
ฝากขอบใจเพิ่นดูขอบใจเด้อที่คิดฮอดเฮาสิดอกเอาเว้าเด้อ
เลยขอบใจเด้อเจ้ากินทอด
อ่า
เลยขอบใจเด้อ
เจ้าเจ้ายังเข้าโรงเรียนอยู่บ่เจ้าน่ะ
บ่
บ่ได้เข้าเบิดบ่
ตอนที่เขา ตอนที่นะเข้า
และย้ายมาอยู่พี่แล้วบ่ได้เข้าเนาะ
โดยว่าว่าที่ไปเฮ็ดเฮ็ดบัตรอีน่าอยู่โรงเรียนเฮาบ่
บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่อยล่ะ
ตอนที่เราเข้าอยู่บ้านเฮาว่า
เข้าห้องได้แต่เก่านะ
ของปสาม ของสอง
น้องน้องนี่เข้าห้องได้
ของปหนึ่ง
ปหนึ่งปหนึ่งแล้วออก
โด
จะออกพร้อมกันบ่กับเจ้า
มือเดียวกัน
มือเดียวกันเลยคือออกเอล่ะคือออก
บ่ได้แม่นบ่ได้แม่นบ่ได้ออกบ่ได้ออกนะบ่ได้ออก
บ่ได้ออกแล้วมามาผีแล้วอะ เป็นออกเก้า
เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บหัว สามสิบเท่า
เจ็บ ออกเฮียนน่ะเจ็บหัวสามทิศ
เจ็บหัว ไปไปเมื่อหนึ่งคุณครูถาม อ่าคือคือได้มาหาคุณครูสามทิศเลย งั้นหน่อยเจ็บหัว
อ่า
อย่าไปเนี้ยสิตัดปกติเลย
เออล็อกไว้ได้ มีคนเข้าไปได้ ยังพากันนอนอยู่ตูบนอนบ่อยล่ะ เออ อดเอาเนาะก็สิแล้วแหละเนาะ อืม
เดือนหก
ไอ้บ่าวสิเมื่อก็เด้อบัดนี้เด้อแวะมาลิ้นนำไปซื้อเด้อ อ่า สิเมื่อแล้วบัดนี้บัดมีเวลาสิมาลิ้นนำอีกเด้อ อ่า เอากินแซ่บบ่ อืมอันนั้นก็ถือมาปะเลยทุกคนเลย อืมแซ่บเนาะ
โดย
เอาเนาะทุกคนก็ สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะก็ มีเวลา นำเล็กนำหน่อยก็สละเวลามา เพื่อ คำขอของ เอฟ ซี ของพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามเนาะ ทีมงานตู้สิทธิ์นี่แหละครับเพิ่นว่า อ่า มีเวลาก็แวะเวียนมาหา น้องติกน้องแตในเด้อเพิ่นว่า อ่าแวะมาลิ้นแน่ว่ะ ว่าซั่นนะก็ มื้อนี้ก็ได้มีเวลาก็เลยมาแวะลิ้นเบิ่ง อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ อัปเดตให้อ่าทีมอ่า เอฟ ซี ของตู้สิทธิ์นี่แหละเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ่ย อืม เฮือนเพิ่นก็ใกล้สิแล้วแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่าก็ถือว่าประมาณอ่า เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะทุกคนเอ่ย ก็มีแผงโซลาร์เซลล์เนาะ อ่ามีดอกไฟโซลาร์เซลล์ว่าซั่นซะ สองดอกอยู่เฮือนตุสิทธิ์ก็มีเนาะแบบนี้เนาะอ่าติดคือกัน มันก็บ่ได้ใช้ไฟหลายเนาะ บ่ได้ใช้ไฟว่าซั่นซะบ่ได้ใช้อ่าไฟฟ้าบ่ได้เสียเงินเนาะถ้าเราติดแล้วก็มันก็ใช้อ่าพลังงานแสงอาทิตย์เนาะทุกคนเอ่ยอ่า ก็เป็นการดีเนาะที่มีไว้ติดในเฮือนก็ อ่าถ้าแสงเบิดค่ำมาหรือว่านั่นใดก็ แสงไฟก็จะ อ่าช่องออกเนาะทุกคนก็ อ่าแต่ว่า ยังบ่มีไฟฟ้าเนาะทุกคนเอ่ย เบิ่งแล้วก็ยังบ่มีเสาไฟน่าจะอ่า ไฟฟ้ายังเข้ามาบ่ถึงเนาะทุกคนเอ้ย ยังบ่เห็นลักเสาไฟฟ้าเนาะ อืม อันใดก็อย่าเนาะก็เป็นกำลังใจให้น้องเนาะมีเวลาก็แวะเวียนมามาลิดน้ำน้องอ่าเยี่ยมยามตามคำขอของ เอฟ ซี เนาะหรือว่าผู้ติดตามช่องทีมงานใครดีใครดีเฮาเนาะก็แวะเวียนมาแล้วเด้ออ่าสุดท้ายท้ายสุดก็อ่าขอบมุกขอบใจเนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมช่องทีมงานใครดีใครดีขี้เกียจของอ่าตุชิตเนาะอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้คำแนะนำตุชิตในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุชิตเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะทุกคนเนาะอ่ากะขออวยชัยอวยพรให้อ่าพ่อแม่พี่น้องลุงป้าเอาอาหมู่คู่เบิดสุขุสุคนเด้อขอให้อามีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเนาะอย่าเจ็บอย่าจนเด้อทุกคนเอ้ยนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนเนาะทุกคนอ่าไปทางพุ่นกินป่ามาทางพี่กินข้าวเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าสุดท้ายท้ายสุดก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องอ่าอากาศก็สีครึมๆเนาะทุกคนเอ้ยเบิ่งคือสิมีฝนแต่ก็มีเมฆเล็กน้อยเนาะ